การคัดเลือกหุ้นเติบโตเราไม่จำเป็นที่จะต้องรู้อนาคตก็ได้ ความสำเร็จของการซื้อหุ้นเนี่ยไม่ใช่เราซื้อเพราะเราดูข้อมูลจากในปัจจุบัน หุ้นที่มีขนาดใหญ่หรือว่าหุ้นที่จ่ายปันผล มีแนวโน้มที่จะให้ผลตอบแทนที่น้อยกว่าหุ้นที่ไม่จ่ายปันผลเลย และการที่กำไรสุทธิที่มากเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าบริษัทนั้นดูน่าสนใจที่จะลงทุนเสมอไป นั่นหมายความว่าคนที่จะรวยที่สุดในโลกอาจจะเป็นนักบัญชีก็ได้ วันนี้เราก็จะมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับ มีหนังสือที่ชื่อว่าหุ้นสามัญกับกำไรที่ไม่สามัญ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าเป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นเติบโต ผู้เขียนเนี่ยเป็นคุณ Philip Fisher นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า หลักการวิธีการในการเลือกหุ้นของเขาเนี่ย ซึ่งเล่มนี้เนี่ยมีกฎทั้งหมด 15 ข้อนะครับ เขามีวิธีอะไรบ้าง แต่ผมขออนุญาตเกริ่นเป็นภาพรวมของหนังสือก่อนนะครับว่าหนังสือเล่มนี้พยายามพูดอะไรกับเรา ผู้เขียนเนี่ยนะครับคุณฟิชเชอร์ก็บอกว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือที่จะมาแนะนำวิธีการทำเงิน แต่ว่าจะเป็นหนังสือที่มาบอกวิธีการในการคัดเลือกหุ้น ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแต่ละยุคแต่ละสมัย แต่ละช่วงสถานการณ์ก็อาจจะมีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นวันนี้คุณฟิชเชอร์เนี่ยเขามีความตั้งใจนะครับที่จะมาให้แนวทางในการคัดเลือกหุ้นกับเรา วิธีการในการหาหุ้นเติบโต เดี๋ยวภาพรวมในวันนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหาที่จะพูดถึงเรื่องของกฎที่คุณฟิชเชอร์เนี่ยใช้ในการเลือกหุ้นเติบโต แล้วต่อมาเนี่ยก็จะมีคำถามต่อว่า แล้วเราควรจะซื้อหุ้นอะไร เราควรจะซื้อเมื่อไหร่ และเราจะขายมันเมื่อไหร่ วันนี้จะเป็นภาพรวมทั้งหมดของเนื้อหาในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าคุณฟิชเชอร์เริ่มพูดถึงเรื่องอะไรเป็นอันดับแรกนะมันเริ่มจากคุณฟิชเชอร์นะครับให้เราตั้งคำถามก่อนว่าวันนี้เราเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยหรือเราต้องการที่จะเข้ามาเก็งกำไร ซึ่ง2อย่างนี้ต้องบอกกันว่าไม่ได้มีถูกไม่ได้มีผิดนะครับ อาจจะมีเรื่องของความถนัดของแต่ละคนที่ต่างกันไป เพราะว่าทั้ง2แบบนี้ครับมันจะส่งผลต่อรูปแบบในการวิเคราะห์คัดเลือกหุ้นของเราอย่างมาก ก็คุณฟิชเชอร์เขาให้นิยามของบุคคลที่ลงทุนไว้2แบบใช่ไหมครับก็คือคนที่ลงทุนจริงๆกับคนที่เก็งกำไร ซึ่งรูปแบบในการทำกำไรนะครับก็อาจจะต่างกัน ก็จะมีเรื่องของการทำกำไรเป็นเงินก้อนเล็กๆแต่ว่าได้ต่อเนื่อง หรือแบบหนึ่งก็คือเป็นการทำกำไรในรูปแบบของ Big Shot หรือว่าเป็นการลงทุนครั้งเดียว ยิงปืนนัดเดียวแล้วก็ได้กำไรมหาศาล ซึ่งคุณฟิชเชอร์ก็แบ่งไว้2รูปแบบ แต่ถ้าเราคำนวณดีๆนะครับว่าการทำ Big Shot เนี่ยเราอาจจะได้ยินเยอะใช่ไหมครับเราอาจจะดู Big Shot มันดูน่าสนใจใช่ไหมครับเพราะว่ามันได้กำไรก้อนใหญ่กว่า แต่การทำ Big Shot บางครั้งนะครับมันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับมันอาจจะเกิดขึ้นอาจจะปีละครั้ง3ปีครั้งหรือว่า5ปี1ครั้งก็ได้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับข้อนี้นะครับก็จะเป็นข้อหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับในการคัดเลือกหุ้นนะครับ เขาบอกว่าสินค้าและบริการเนี่ยจะต้องมีศักยภาพในระยะยาวความหมายของคำว่าสินค้าและบริการมันอาจจะหมายถึงตัว top line ใช่ไหมครับตัวเรื่องของรายได้ซึ่งตัวรายได้ตรงนี้มันก็จะสะท้อนเรื่องของ demand หรือว่าความต้องการของสินค้าของผู้บริโภคถ้าตัว top line นะครับหรือว่าตัวรายได้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมันมีการ growth มากขึ้นนั่นหมายความว่าสินค้าและบริการของเรานั้นมันมีความต้องการจริงๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณฟิชเชอร์ก็อาจจะให้เราดูประกอบกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของรายได้ ตัวของกำไรสุทธิแต่ว่าถ้าเราดูกำไรสุทธิให้เราเช็คด้วยว่าต้นทุนเขาลดลงหรือเปล่าเป็นการควบคุมหรือว่าเป็นการลดต้นทุนเพียงแค่ชั่วคราวหรือเปล่าแต่จริงๆนะครับอันนี้ผมขอดอกจันไปนิดนึงนะครับจริงๆแล้วผมก็อ้างอิงจากคุณปีเตอร์ลินนะครับปีเตอร์ลินก็บอกว่าจริงๆแล้วสมมตินะครับถ้าทุกวันนี้เนี่ยเราดูเพียงแค่งบการเงินอย่างเดียวเราดูเฮ้ยบริษัทนี้มีแนวโน้มว่าจะรายได้ growth หรือว่ามีกำไรสุทธิที่เติบโตขึ้นเนี่ยนั่นหมายความว่าคนที่จะรวยที่สุดในโลกอาจจะเป็นนักบัญชีก็ได้อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ให้เราประเมินเบื้องต้นนะครับจริงๆแล้วงบการเงินอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างทีนี้เดี๋ยวมาที่ตัวอย่างนะครับเรื่องของสินค้าและบริการที่ดีหรือว่ามีศักยภาพในระยะยาวเป็นอย่างไรอันนี้คุณฟิชเชอร์เนี่ยเขายกตัวอย่างไว้ธุรกิจอุตสาหกรรมหนึ่งก็คือเรื่องของอุตสาหกรรมทีวีครับสมมุตินะครับถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงยุคศตวรรษที่19เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นยุคที่เพิ่งเริ่มมีทีวีจอสีขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับสมมุติเมื่อก่อนเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นทีวีเลยแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่ใหม่ครับทำให้ทุกบ้านเนี่ยสามารถรับชมภาพบรรยากาศหรือว่าภาพเคลื่อนไหวได้ทางที่บ้านเนี่ย มันก็เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งหรือว่าสินค้าหนึ่งที่ใหม่มากๆซึ่งยุคนั้นแน่นอนครับว่ายอดขายทีวีเติบโตอย่างต่อเนื่องแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเติบโตไปตลอดชีวิตใช่ไหมครับณตอนนั้นนะครับที่คุณฟิชเชอร์เนี่ยเริ่มเข้ามาวิเคราะห์เขาบอกว่าธุรกิจทีวีเนี่ยเขาเรียกว่ามีทุกๆบ้านเนี่ยจะเริ่มมีทีวีเนี่ยในสัดส่วนประมาณ 90% แล้วนะครับก็คือพูดง่ายๆว่ามีบ้าน100หลังเนี่ย90หลังเนี่ยมีทีวีกันหมดแล้วทีนี้จะวิเคราะห์ต่อครับว่าอุตสาหกรรมนี้จะไปอย่างไรต่อมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนจริงๆแล้วอันนี้ผมเสริมส่วนตัวนะครับจริงๆแล้วอาจจะมี2เงื่อนไขเอาเงื่อนไขแรกนะครับเป็นของคุณฟิชเชอร์เองคุณฟิชเชอร์นะครับแนะนำอย่างนี้ครับว่าให้เราเริ่มดูก่อนว่า เฮ้ยทีวีเนี่ยสมัยก่อนที่เป็นทีวีจออูมๆใช่ไหมครับจอใหญ่ๆเนี่ยมันเริ่มมีการพัฒนาครับวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีทำให้จอทีวีเนี่ยมันเล็กลงมันบางลงนั่นหมายความว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของอุตสาหกรรมก็ได้ที่ถ้าวันนี้ครับทีวีเนี่ยเครื่องใหญ่มันก็ขนย้ายลำบากสู้เรามีเครื่องเล็กเนี่ย1ก็คือมันประหยัดพื้นที่2ก็คือมีความสวยงามกว่าแล้วก็3คือมีน้ำหนักที่เบา ก็สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายแล้วก็การใช้งานคุณฟิชเชอร์ก็เรามองว่าการเปลี่ยนของอุตสาหกรรมทีวีตรงนี้เนี่ยมันน่าจะสร้างยอดขายหรือว่ามีศักยภาพได้ในระยะยาวซึ่งมันสามารถมาทดแทนทีวีเครื่องเก่าเนี่ยน่าจะได้ทั้งหมด นะครับอันนี้คือจุดแรกที่เขาวิเคราะห์แต่แล้วเขาไม่ได้หยุดแค่นั้นครับเขาวิเคราะห์ต่อครับว่า เมื่อทีวีจอแบนเนี่ยมันเริ่มเข้ามามีบทบาทแล้วเนี่ยเริ่มเข้ามาแทนที่ทีวีจออุ้มๆแล้วเนี่ย step ต่อไปคืออะไรนะครับเขามองว่าจะมีคู่แข่งขันครับผู้เล่นเนี่ยในทีวีเนี่ยเข้ามาเล่นมากขึ้นแล้วคนที่ได้ประโยชน์ถัดไปก็คือเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการผลิตหลอดแก้วหรือว่าวงจรไฟฟ้าที่ใช้ในทีวีซึ่งอุปกรณ์ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะขาดตลาดเนื่องจากว่ามีผู้เล่นเข้ามาเล่นในอุตสาหกรรมทีวีที่เยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ ศักยภาพของธุรกิจในระยะยาวเบื้องต้นนะครับของคุณฟิชเชอร์ที่วิเคราะห์ในอุตสาหกรรมทีวีซึ่งจุดนี้เนี่ยคุณฟิชเชอร์ก็เสริมไว้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการคัดเลือกหุ้นเติบโตเราไม่จำเป็นที่จะต้องรู้อนาคตก็ได้เพราะว่าอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้ครับแต่ว่าเราอาจจะอยู่กับปัจจุบันครับวันนี้คุณฟิชเชอร์แนะนำให้เราดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วหรือว่ามันกำลังเกิดขึ้นอยู่แล้วก็ใช้ตรงนั้นเนี่ยมองไปที่อนาคต step ต่อไปก็ได้อันนี้ก็จะเป็นข้อแรกนะครับในการเลือกหุ้นที่มีศักยภาพการเติบโตในระยะยาวโดยอาจจะเน้นดูที่ปัจจุบันหรือว่าดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วในปัจจุบันทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อที่เกณฑ์ข้อ2นะครับเกณฑ์ข้อ2เนี่ยคุณฟิชเชอร์นะครับแนะนำให้เราดูฝ่ายบริหารครับหรือว่าผู้บริหารเนี่ยเขามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือไม่จริงๆแล้วข้อนี้ก็จะเป็นในเชิงของคุณภาพใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเกณฑ์ของแต่ละคนก็ได้นะครับว่าวันนี้อุดมคติผู้บริหารที่ดีของแต่ละคนเป็นอย่างไรซึ่งในที่นี้นะครับถ้าให้เรานึกถึงในปัจจุบันเราก็อาจจะดูความคิดเห็นของผู้บริหารหรือว่าแนวโน้มของผู้บริหารเนี่ยได้ผ่านทาง Set Opportunity Day นะครับซึ่งจะมีผู้บริหารเนี่ยออกมาพูดนะครับว่าในไตรมาสที่ผ่านมานะครับผลประกอบการเป็นอย่างไรแนวโน้มการลงทุนในอนาคตเป็นอย่างไรอันนี้เราก็สามารถลองสังเกตดูหลายๆบริษัทได้แล้วก็ดูว่าผู้บริหารแต่ละคนมีความแตกต่างมีความโดดเด่นมีความ defensive มีความ aggressive ต่างกันอย่างไรนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเกณฑ์แต่ละบุคคลแต่ผมขอยกตัวอย่างส่วนตัวของผมนะครับตรงนี้อาจจะเหมือนหรือต่างกันก็ได้นะครับของผมเนี่ยผมจะมี2แบบสมมุติถ้าผมเจอบริษัทหนึ่งที่ทำธุรกิจประเภทหนึ่งอยู่แล้วก็ย้ายไปทำธุรกิจอื่นเหมือนทำธุรกิจตามเทรนด์ซึ่งแบบนี้เนี่ยผมก็จะค่อนข้างที่จะกังวลครับว่าจริงๆแล้วผู้บริหารเนี่ยเล่นตามทุกเทรนด์เลยเกินไปหรือไม่แล้วก็มีความเสี่ยงเขาเรียกความสามารถในการแข่งขันในการเวลาที่เขาจะไปอุตสาหกรรมใหม่เนี่ยเขามีความสามารถในการแข่งขันที่เพียงพอหรือไม่นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างให้ความสำคัญตรงนี้ด้วยนะครับแต่ผมขอยกตัวอย่างสิ่งที่ดีบ้างนะครับอย่างเช่น เราจะเห็นธุรกิจหนึ่งนะครับที่พยายามสร้าง synergy ครับอย่างเช่นเขามีสถานีใช่ไหมครับ บางอย่างเขามี location บางอย่างแล้วเขาพยายามจะหาอะไรมาเติมใน location ของเขาหรืออันนี้ขอพูดชื่อเลยก็ได้นะครับล่าสุดผมเพิ่งไปฟังของOR ตัวนี้ผมไม่ได้แนะนำซื้อหรือขายนะครับผมขออนุญาต แชร์ในสิ่งที่ผมฟังมาซึ่งทาง OR เนี่ยเขาบอกว่าเขามีการร่วมทุนหรือว่าเป็นการลงทุนใน Traveloka นะครับซึ่งเขาบอกว่า จริงๆที่เขาเข้าไปลงทุนใน Traveloka เนี่ยเขาตั้งใจจะศึกษาพฤติกรรมการท่องเที่ยวการเดินทางของนักท่องเที่ยวนะครับว่าเขามีพฤติกรรมอย่างไรแล้วก็เขาจะใช้ข้อมูลตรงนี้แหละฮะเป็นการที่จะพัฒนาธุรกิจของเขาซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดที่ถือว่าบริษัทให้ความสำคัญกับการวิจัยและพัฒนาซึ่งเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปไว้ตอนจบด้วยว่าภาพรวมของคุณฟิชเชอร์เนี่ยนะครับเขาจะค่อนข้างเน้นแล้วก็ให้ความสำคัญไปที่บริษัทที่มีการวิจัยและพัฒนา ทีนี้เดี๋ยวมาที่ข้อ3นะครับให้เราเลือกดูบริษัทที่มียอดขายต่อกำไรที่ดีครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น common sense ตัวหนึ่งเลยใช่ไหมครับให้เราดูวันนี้ครับบริษัทมีรายได้เท่าไหร่ยอดขายเท่าไหร่แล้วก็ยอดขายตรงนี้มันสามารถแปลงเป็นกำไรได้เท่าไหร่พูดง่ายๆว่าไอ้ก้อนนี้เนี่ยมันเป็นวิธีการดูภาพรวมของธุรกิจเลยว่าขายได้เท่านี้เนี่ยหักต้นทุนขายหักค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารไปเท่าไหร่แล้วก็เหลือเป็นกำไรสุทธิเท่าไหร่แต่ว่านะครับมีจุดสังเกตจุดหนึ่งที่ทำอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าเพื่อเป็นการคัดเลือกผู้นำ กับบริษัทที่อยู่ปลายแถวครับอย่างเช่นบริษัทที่เป็นผู้นำเขาจะสามารถผลิตกำไรได้สูงในสัดส่วนเมื่อเทียบกับยอดขายสูงกว่าบริษัทอื่นๆตัวที่เหลือซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการคัดเลือกบริษัทที่เป็นผู้นำแล้วก็บริษัทที่เป็นผู้ตามไปในตัวด้วยแต่ว่าเสร็จแล้วครับเขาบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ดูแค่นี้นะครับอย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วบรรทัดสุดท้ายที่เป็นกำไรสุทธิ มันอาจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องมากเสมอไปและการที่กำไรสุทธิที่มากเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าบริษัทนั้นดูน่าสนใจที่จะลงทุนเสมอไปเขาให้ข้อหนึ่งข้อคิดหนึ่งครับที่อยากจะให้เราดูว่าบางครั้งกำไรสุทธิที่ลดลงมันมาจากอะไรอย่างเช่นบางบริษัทอาจจะมาจากการที่เขาลงทุนในพวกของการค่าใช้จ่ายในการวิจัยและพัฒนาเป็นต้นหรือบางบริษัทอาจจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนในเรื่องของงบการตลาดเพื่อคาดหวังจะดันยอดขายในช่วงต่างๆแต่ว่าการทำการตลาดเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าบางครั้งอาจจะเป็นการกระตุ้นยอดขายเพียงชั่วคราวอย่างเช่นช่วงสิ้นปีจะเป็นโปรโมชั่น Black Friday หรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นปีใหม่ก็แล้วแต่นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูดีด้วยว่ากลยุทธ์การตลาดที่เขาใช้เป็นการกระตุ้นยอดขายชั่วคราวหรือว่าเป็นการกระตุ้น ในระยะยาวทีนี้เดี๋ยวมาที่ข้อ4นะครับข้อนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านไปด้วยกันเลยนะครับเพราะว่าข้อนี้ค่อนข้างซับซ้อนครับ ข้อ4นะครับเขาบอกว่า บริษัทมีการทำอะไรที่จะพยายามรักษายอดขายของเขาให้รันต่อไปได้ในอนาคตหรือไม่จริงๆแล้วข้อนี้เนี่ยคุณฟิชเชอร์นะครับเขาบอกว่าความสำเร็จของการซื้อหุ้นเนี่ยไม่ใช่เราซื้อเพราะเราดูข้อมูลจากในปัจจุบันแต่ว่าความสำเร็จในการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลังจากนั้นต่างหากครับมันขึ้นอยู่กับหลังจากที่เราซื้อหุ้นไปแล้วแล้วว่าหลังจากนั้นเนี่ยในอนาคตแนวโน้มหรือว่า performance ของกิจการจะเป็นอย่างไรซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคาดการณ์ได้ยากใช่ไหมครับแต่ว่า เราสามารถดูได้จากภาพรวมของอุตสาหกรรมครับให้เราดูครับว่าภาพรวมของอุตสาหกรรมณตอนนั้นเป็นอุตสาหกรรมที่มีความต้องการสินค้าที่สูงผิดปกติหรือไม่หรือเป็นเพียงเพราะว่าคู่แข่งในตลาดเริ่มหายไปหรือว่าเป็นเพราะว่าคู่แข่งเนี่ยราคาสินค้าจะสูงไปจนลูกค้าเนี่ยไม่สามารถซื้อผลิตภัณฑ์ของคู่แข่งได้ซึ่งตรงนี้ผมจะสรุปง่ายๆเลยนะครับว่าให้เราดูภาพรวมของอุตสาหกรรมครับว่าบริษัทที่เราเข้าไปลงทุนในอุตสาหกรรมนั้นๆเนี่ยเมื่อเทียบกับคู่แข่งแล้วภาวะการแข่งขันในอุตสาหกรรมนั้นแล้วเป็นอย่างไรอุตสาหกรรมเป็นบวกเอื้อให้หุ้นเติบโตหรือไม่พูดง่ายๆเลยก็คือว่าเป็นการดูอุตสาหกรรมเป็นหลักครับว่าเทรนแนวโน้มอุตสาหกรรมเป็นอย่างไรและผู้บริหารเนี่ยมีการปรับตัวหรือว่ามีการใช้กลยุทธ์ที่สอดคล้องกับภาวะอุตสาหกรรมนั้นๆหรือไม่ เดี๋ยวเรามากันที่ข้อ 5 นะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ต้นทุนครับ ซึ่งข้อนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับข้อก่อนๆที่ผมได้เกริ่นไปแล้วว่า จริงๆแล้วเรื่องของต้นทุนของกิจการเราควรจะต้องดูก่อนนะครับว่าเป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวหรือไม่หรือเป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นถาวรเอาอย่างเช่นนะครับผมขอยกตัวอย่างต้นทุนชั่วคราวนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าบริษัทมีความต้องการในการจ้างแรงงานชั่วคราวเพื่อผลิตสินค้าให้กับลูกค้าจำนวนหนึ่งในช่วงสิ้นปีที่เป็นช่วงเทศกาลพิเศษซึ่งช่วงนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าต้นทุนบางอย่างอย่างเช่นต้นทุนในเรื่องของการจ้างงานเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเพียงชั่วคราวเพื่อที่จะจ้างแรงงานมาผลิตโปรเจกต์หนึ่งส่งมอบลูกค้า อันนี้จะเรียกว่าเป็นต้นทุนชั่วคราวแต่ว่าถ้าเป็นต้นทุนถาวรอย่างเช่นเฮ้ยเราเห็นโอกาสแล้วเราไม่จ้างคนชั่วคราวแล้วแต่ว่าเราจะซื้อเครื่องจักรเลยมาซื้อมาตุนไว้ในบริษัทเพื่อจะผลิตในโอกาสพิเศษต่างๆเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องจ้างคนเพราะเรามีความเสี่ยงที่จะจ้างคนไม่ได้ใช่ไหมครับหรือว่าแรงงานขาดแคลนวันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่เรียกว่าต้นทุนถาวรก็คือเป็นการซื้อเครื่องจักรมาเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยส่งผลต่อธุรกิจอย่างแน่นอนครับว่าสมมติถ้าเราวิเคราะห์ด้วยตัวเองเนี่ยสมมติมันมีความต้องการของสินค้าตัวนี้เนี่ยแค่ช่วงเทศกาลสิ้นปีแต่ว่าเราดันซื้อเครื่องจักรมาใช้แค่ช่วงสิ้นปีอย่างเดียวแบบนี้ ฟังดูแล้วก็อาจจะเฮ้ยมันจะคุ้มเหรอซื้อเครื่องจักรมาขนาดนึงเนี่ยใช้ผลิตแค่สิ้นปีใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นประเด็นหนึ่งที่เราอาจจะต้องติดตามต่อนะครับว่าผู้บริหารตัดสินใจแบบนี้เพราะอะไรสำหรับการวิเคราะห์ต้นทุนของกิจการนะครับว่าเป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นชั่วคราวหรือว่าเป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นถาวรเพื่อเป็นการประเมินว่าอนาคตสิ่งที่บริษัทลงทุนไปนี้จะคุ้มค่าหรือไม่เมื่อเทียบกับโอกาสของสินค้าหรือบริการนั้นๆในตลาดทีนี้เดี๋ยวมาที่ข้อ 6 ซึ่งต้องบอกว่าข้อนี้เป็นข้อที่ค่อนข้างลึกซึ้งนะครับแล้วก็บางทีการหาข้อมูลส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นอาจจะหาข้อมูลส่วนนี้ได้ยากแต่ผมเชื่อว่าสามารถหาได้ครับข้อนี้เนี่ยข้อ6นะครับเขาบอกว่าบริษัทมีภาพกำไรในอนาคตเป็นระยะยาวหรือระยะสั้นนะครับข้อนี้หมายความว่าอย่างนี้ครับสมมุตินะครับมี2บริษัทบริษัทที่ต้องการกำไรสูงสุดแค่ในปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีการดีลกับซัพพลายเออร์ว่าทำยังไงก็ได้ครับที่ทำให้เขาเนี่ยได้สินค้าหรือว่าวัตถุดิบเนี่ยในราคาที่ถูกที่สุดเพื่อที่เขาจะชาร์จกำไรกับลูกค้าได้สูงที่สุดอันนี้คือบริษัทที่1นะฮะแต่ว่าบริษัทที่2ครับเขาจะตกลงกับซัพพลายเออร์หรือว่าผู้ขายวัตถุดิบเนี่ยตามราคาที่ตกลงกันไว้ครับ เพื่อที่บริษัทเนี่ยจะได้มั่นใจว่าจะสามารถปฏิสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์ที่ดีแล้วเผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินเขาจะมั่นใจได้ว่าซัพพลายเออร์เนี่ยจะมีสินค้าส่งให้กับเขาอย่างแน่นอนบริษัทแรกที่ผมบอกนะครับเขาบอกว่าบริษัทที่เน้นกำไรสูงสุดในระยะสั้นเนี่ยแน่นอนครับว่าในระยะสั้นเนี่ยถ้าเขาพยายามกดราคาซัพพลายเออร์เพื่อที่จะได้วัตถุดิบราคาที่ถูกแล้วนำมาผลิตและขายในราคาที่ได้กำไรมากขึ้นเนี่ยแบบนี้นะครับในอนาคตซัพพลายเออร์เจ้าเดียวนะครับเขาอาจจะมองว่าบริษัทที่1เนี่ยเอาเปรียบเขา แล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหาขึ้นซัพพลายเออร์เนี่ย เขาอาจจะเลือกช่วยบริษัทที่2ก็ได้เพราะว่าบริษัทที่2จ่ายเงินตามราคาที่ตกลงกันไว้แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องการเงินเลย เมื่อเทียบกับบริษัทที่1ที่พยายามจะขอลดราคานะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เขายกมาทั้งหมดถ้าภาพทุกวันนี้ในบ้านเราก็อาจจะนึกถึงเรื่องของ ESG ก็ได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของธรรมาภิบาลเป็นต้นทีนี้ครับเมื่อเราได้เกณฑ์ทั้งหมด6ข้อแล้วซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเล่มนี้นะครับจะมีทั้งหมด15ข้อซึ่งคุณฟิชเชอร์เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเรามีเกณฑ์ในการคัดเลือกหุ้นได้แล้วเนี่ยนะครับคำถามต่อมาคือว่า เราจะซื้ออะไรดีนะครับคือต้องบอกกันว่าถ้าเป็นหุ้นขนาดเล็กเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทน หลักหลายพันเปอร์เซ็นต์ภายใน10ปีก็จะมีให้เห็นเยอะแยะนะครับส่วนหุ้นขนาดใหญ่เองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ performance ดีเท่ากับหุ้นขนาดเล็กแต่ว่าอาจจะมีความเสี่ยงที่ต่ำกว่าซึ่งถามว่าเลือกอะไรดีระหว่างหุ้นขนาดเล็กหรือว่าหุ้นขนาดใหญ่หรือว่าหุ้นขนาดกลางซึ่งจุดนี้เนี่ยคุณฟิชเชอร์บอกว่าขึ้นอยู่กับภาระของคุณครับ ว่าวันนี้ครับสมมติว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เพิ่งเรียนจบใหม่แล้วก็ยังเพิ่งเริ่มต้นทำงานเนี่ย ยังไม่มีภาระยังไม่ต้องมีเรื่องของภาระหนี้สินคุณก็อาจจะสามารถที่จะลงทุนในหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงหรือว่าหุ้นขนาดเล็กได้นั่นหมายความว่า ในระยะยาวครับคุณมีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่สูงได้แต่ในขณะที่สมมติบุคคลอีกกลุ่มหนึ่งที่มีครอบครัวแล้วอย่างเช่นมีลูก3คนการที่คุณนำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยหรือว่าเงินทั้งหมดมาเลยเนี่ยมาลงทุนในหุ้นขนาดเล็กมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เสี่ยงจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นคุณฟิชเชอร์ก็เลยแนะนำว่าสมมุตินะครับถ้าคุณไม่มีภาระอะไรเลยคุณลงทุนได้หมดเลยครับจะเป็นหุ้นขนาดเล็กหุ้นขนาดใหญ่หุ้นขนาดกลางก็ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีภาระไม่ว่าจะเป็นหนี้สินผ่อนบ้านผ่อนรถหรือว่าต้องเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูลูกเนี่ยให้คุณวางแผนครับว่าสัดส่วนเงินที่คุณจะเอามาลงทุนในหุ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหุ้นขนาดเล็กหรือหุ้นอะไรก็แล้วแต่ควรจะมีแบ่งเป็นสัดส่วนเช่นสมมุตินะครับว่าถ้าคุณอยากลงทุนหุ้นขนาดเล็กจริงๆคุณอาจจะแบ่งเงินส่วนที่เป็นเงินที่ เหลือจากเก็บและอีกทีนึงนะฮะเอามาลงทุนในหุ้นขนาดเล็กสัก 15% ก็ได้แล้วก็ที่เหลืออาจจะเป็นหุ้นขนาดใหญ่ที่มีความมั่นคงก็ได้ วันนี้จะเป็นวิธีการพื้นฐานเลยที่คุณฟิชเชอร์แนะนำว่าเมื่อเราได้เกณฑ์แล้วเราควรจะเลือกซื้อหุ้นอะไรแต่มันก็จะมีงานวิจัยนะครับของคุณฟิชเชอร์นะครับซึ่งงานวิจัยตัวนี้เนี่ยใช้ระยะเวลานะครับรวบรวมข้อมูลเนี่ยประมาณ35ปีย้อนหลังเขาบอกว่า หุ้นที่มีขนาดใหญ่หรือว่าหุ้นที่จ่ายปันผลมีแนวโน้มที่จะให้ผลตอบแทนที่น้อยกว่าหุ้นที่ไม่จ่ายปันผลเลย ซึ่งแบบนี้เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องธรรมชาติครับเพราะว่าปกติเวลาที่บริษัทได้กำไรมาหรือว่าได้เงินมาเนี่ย เงินที่เขาได้มานะครับเขาจะไปทำ2อย่างครับ1ก็คือเอาไปลงทุนต่อกับ2ก็คือเอามาจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นนั่นเองส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทที่เป็นบริษัทเติบโตนะครับจะไม่ค่อยจ่ายปันผลครับเพราะว่าเขาจะนำกำไรที่เขาได้มาเนี่ยไปลงทุนต่อครับแต่ในขณะที่บริษัทที่เริ่มที่จะไม่ลงทุนต่อแล้วแต่ว่าเริ่มนำเงินมาจ่ายปันผลแล้วเนี่ย อาจจะเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่บอกได้ว่า บริษัทหรือว่าธุรกิจไม่มีแผนในการลงทุนหรือว่าสร้างการเติบโตให้กับธุรกิจแล้วณขณะนั้นเป็นต้นนะครับนี่จะเป็นเหตุผลว่าทำไมหุ้นที่จ่ายปันผลสูงๆถึงให้ส่วนต่างราคาที่ต่ำกว่าหุ้นที่มีหุ้นขนาดเล็กที่ไม่ได้จ่ายเงินปันผลต่อมาครับเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะซื้อหุ้นอะไรซื้อหุ้นขนาดไหนดีคำถามต่อมาคือว่าเราจะซื้อหุ้นเมื่อไหร่ดีซึ่งต้องบอกกันว่าคุณฟิชเชอร์เนี่ยเขาเป็นคนหนึ่งที่น่าจะเป็นสไตล์การวิเคราะห์ที่เป็น bottom up ก็คือดูที่ตัวบริษัทเป็นหลักคุณฟิชเชอร์เนี่ยจะไม่ค่อยสนใจสภาวะเศรษฐกิจเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่สนใจเลยนะครับแต่ว่าเขาให้ความสำคัญกับพื้นฐานของกิจการมากกว่าซึ่งในที่นี้ผมขอเสริมส่วนตัวนิดนึงนะครับก็คืออันนี้ผมฟังมาเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าปกติตัวของหุ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นหรือเป็นตัวหุ้นเองเนี่ยจะมี2ปัจจัยที่ประกอบกันที่ผลักดันราคาหุ้นก็คือ1นะครับเป็นเรื่องของพื้นฐานนะครับหรือว่า fundamental ส่วนตัวที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของ sentiment หรือว่าอารมณ์ของตลาดณตอนนั้นซึ่งบางตัวบางครั้งเนี่ยพื้นฐานที่ดีแต่ราคาไม่ได้วิ่งนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคนส่วนมากอาจจะยังไม่ได้เห็นหรือว่าอาจจะยังไม่ได้สนใจหุ้นตัวนี้ซึ่ง sentiment ของหุ้นตัวนี้อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นเป็นต้นนะครับทีนี้ซื้อเมื่อไหร่คุณฟิชเชอร์แนะนำอย่างนี้ครับเขาบอกว่าขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์แล้วก็สภาพจิตใจของเรา วัตถุประสงค์ก็อาจจะย้อนกลับไปข้อที่แล้วนะครับว่าซื้ออะไรก็คืออย่างเช่นบางคนอาจจะซื้อเพื่อเก็งกำไรหรือว่าซื้อเพื่อการลงทุนระยะยาวหรือว่าลงทุนเพื่อที่จะให้ตัวเองเกษียณได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ด้วยแต่คุณฟิชเชอร์บอกครับว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าเวลาที่เราจะลงทุนสมมติณตอนนั้นเนี่ยสภาพตลาดเป็นขาลงใช่ไหมครับสมมตินะการที่เรารอครับเรารอให้ตลาดมัน sentiment ดีก่อนหรือว่าปัจจัยลบหมดไปก่อนเนี่ยคุณฟิชเชอร์เขาพูดอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าต้นทุนในการรอดูเนี่ยมันแพงมาก คือประมาณว่าเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องรอให้ตลาดมันหยุดลงแล้วค่อยไปซื้อหุ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยพื้นฐานของหุ้นมันก็คือไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็จะเป็นการเป็นแนวคิดของเขานะครับก็อันนี้ลองใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับเพราะเขาบอกเขาว่ายังไงอนาคตก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้เพราะฉะนั้นคำตอบมันจึงอยู่ที่ตัวบริษัทหรือว่า character ของบริษัทอันนี้ผมขอยกตัวอย่างส่วนตัวนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมขอยกตัวอย่างที่พยายามใกล้เคียงกับเนื้อหาของคุณฟิชเชอร์นะครับสมมุตินะฮะว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ย ดูเป็นขาลงมากเลยเป็นเรื่องของการเมืองนะครับนโยบายเศรษฐกิจต่างๆครับซึ่งภาพรวมการลงทุนเนี่ยในไทยเนี่ยอาจจะดูไม่ดีแต่สมมุติว่าถ้ามีบางบริษัทในไทยเนี่ยที่ทำธุรกิจอยู่ในต่างประเทศซึ่งสมมุตินะครับว่าอย่างตัวเนี้ยรายได้หลักเนี่ยมาจากญี่ปุ่นแทบจะทั้งหมดเลยซึ่งมันก็หมายความว่าถ้าวันนี้ครับตลาดเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยที่มัน sentiment หรือว่าพื้นฐานที่มันดูแย่เนี่ยแต่ว่าตัวของพื้นฐานของบริษัทเป็นธุรกิจที่มีรายได้หลักมาจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนั่นหมายความว่าบริษัทนี้เนี่ยจริงๆแล้วเพียงแค่จดอยู่ในไทยครับและอยู่ในตลาดไทยนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วปัจจัยพื้นฐานของเขาอาจจะอยู่ที่อีกประเทศหนึ่งก็ได้เป็นต้น เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณฟิชเชอร์เลยบอกว่าจริงๆแล้วเราอาจจะเน้น ดูที่ข้อมูลบริษัทเป็นหลัก ซึ่งสภาพแวดล้อมภายนอกเนี่ยก็เป็นรองลงมานะครับทีนี้สุดท้ายเมื่อเรารู้ละจะซื้ออะไร รู้แล้วว่าจะซื้อเมื่อไหร่ ทีนี้คำถามต่อมาคือว่า เมื่อเราซื้อมาแล้วเราควรจะขายมันเมื่อไหร่ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยคุณฟิชเชอร์ก็ให้กฎในการขายเอาไว้ทั้งหมด 2 ข้อ ข้อ1นะครับเขาบอกว่ากฎในการขายของเขาเขาจะขายก็ต่อเมื่อเกณฑ์ทั้งหมดที่เขาตัดสินใจซื้อเนี่ยเกณฑ์เหล่านั้นมันหายไปครับ ถ้าเมื่อเกณฑ์ที่เขาตัดสินใจซื้อหุ้นเนี่ยมันหายไป เขาจะเริ่มหาจังหวะในการขายครับ จริงๆกฎเขามีแค่นี้เองนะครับ แล้วก็เขาบอกเสริมไว้นะครับว่าสมมติว่าอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมครับคุณฟิชเชอร์บอกเฮ้ยไม่ต้องสนใจสภาพตลาดเลยว่าเป็นยังไงใช่ไหมครับ จริงๆเขาเป็นคนหนึ่งที่สมมติว่าวันนี้เขาเข้าไปลงทุนแล้ว แต่คำถามเฮ้ยถ้าหุ้นมันลงมาล่ะ 5% 10% 20% น่ะทำอย่างไรดี ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันก็จะสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ด้วยนะครับว่าสมมติถ้าวันนี้ครับเราต้องการที่จะลงทุนระยะยาวจริงๆ นั่นหมายความว่าเราคาดหวังครับว่าเราจะได้ growth จากราคาหุ้นเนี่ยอาจจะไม่ต่ำกว่า 30-40% หรือมากเป็น 100% ก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ stop loss ยอมขาดทุน 5% 10% หรือว่า 20% เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ make sense เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นต้นทุนที่เขาต้องจ่ายเพื่อทำการลงทุนที่กำไรเนี่ยก้อนมันใหญ่กว่าที่เขาจะขาดทุน สาเหตุข้อที่2นะครับหรือว่ากฎข้อที่2ที่เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคุณฟิชเชอร์จะทำการขายหุ้นที่เขาซื้อมานะครับก็คือว่า เมื่อระยะเวลาผ่านไปครับ ข้อนี้เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุนใช่ไหมครับ เราควรจะกำหนดกรอบเวลาก่อนครับว่าวันนี้ครับเราลงทุนในหุ้นตัวนี้เนี่ย target ที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยบริษัทนี้เนี่ยจะสามารถโตไปได้กี่ปีเช่นสมมุตินะครับว่าเราตัดสินใจลงทุนในบริษัทนี้เนี่ยคาดว่ายอดขายมันน่าจะโตไปได้ถึง10ปีทีนี้เมื่อครบ10ปีปุ๊บเราอาจจะมารีวิวดูใหม่นะครับว่าบริษัทนี้เนี่ยมี growth factor ใหม่ๆหรือไม่ถ้าไม่มีนะครับนั่นหมายความว่าเหตุผลที่ลงทุนเนี่ยมันกำลังหมดไปแล้วนะครับซึ่งสรุปสำหรับสาเหตุที่2เนี่ยที่เขาขายหุ้นนะครับก็คือว่าเมื่อหุ้นที่เขาลงทุนถึงเป้าหมายที่เขาตั้งไว้เท่านั้นเองครับอันนี้ก็จะเป็น ภาพรวมทั้งหมดนะครับของหนังสือเล่มนี้เราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วคุณฟิชเชอร์เนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของ กฎการทำตามกฎแล้วก็การวิจัยและพัฒนาของบริษัทแต่ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่า เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะถามตัวเองใช่ไหมครับว่าเฮ้ยเราลงทุนในหุ้นแล้วเนี่ยบางทีเราต้อง stop loss บ่อยมากเลยแล้วก็เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเครียดเวลาที่เห็นหุ้นที่เราลงทุนแล้วเนี่ยมันขึ้นมาสูงๆแล้วเวลาที่มัน drop ลงมาเนี่ยเราจะเห็นเราจะคิดว่าเฮ้ยกำไรมันค่อยๆหายไปซึ่งตรงนี้นะครับคุณฟิชเชอร์เขาแนะนำอย่างนี้ครับว่า ถ้าวันนี้ครับคุณใช้เวลาอย่างมากในการวิเคราะห์หุ้นแล้วก็ประเมินหุ้นเขาบอกได้เลยครับว่า มันจะช่วยให้เรามั่นใจในการลงทุนของเรามากขึ้นเหตุผลที่เรามีความกังวลเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้มั่นใจหรือว่าเราไม่ได้รู้ลึกจริงๆในสิ่งที่เรากำลังลงทุนอยู่อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณฟิชเชอร์แนะนำไว้ในตอนจบ จริงๆแล้วนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีเนื้อหาอีกค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมเอามาแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเองแล้วก็ อย่างที่บอกครับว่าเล่มนี้อ่านค่อนข้างยากนะครับซึ่งถ้ายังไงถ้ามีเนื้อหาที่ดีเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอามาอัปเดตเพิ่มเติมก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากที่ติดตามฟังกันมานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ